แต่ที่คนเยอะวันนี้นะโอ้โหตั้งแต่เช้าฮะเป็นที่ฮือฮา ภาพนี้ นี่คือที่ การสอบ
Impact อืม
นะเข้าเตรียมอุดม
ค่ะ
เนี่ยฮะ มีภาพแบบนี้ปรากฏขึ้นมา
โหเยอะมากเลยค่ะพี่หนุ่ม
ตอนแรกนึกว่าสอบจอหวน นะฮะ นี่คือการสอบเข้าเตรียมอุดม
ค่ะ
นะก็คือมัธยมปลาย
อืม
เด็กม.3 ไปสมัครปีนี้10,000 กว่าคน
เยอะมากนะเนี่ย
แล้ววันนี้วันสอบนะโอ้โหตั้งแต่เช้าครับที่เมืองทองธานีนะฮะสนามสอบ
ค่ะ ค่ะ
คนนี่เยอะมากนะเฉพาะ
ปีนี้สอบวันธรรมดา
คนที่ลงทะเบียนสอบเนี่ย 13,000 กว่าคน
ค่ะ
แล้วผู้ปกครองอีกล่ะ
อา
กองเชียร์
ใช่ๆ
นะเพราะฉะนั้นบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะ
คึกคักจริงๆ
โอ้โหคึกคักเนืองแน่น นะ
13,000เลยเยอะมากเลยนะ
ดูสิฮะทั้งด้านในทั้งด้านนอกโดยเฉพาะช่วงก่อนจะถึงเวลาสอบอะนะ จริงๆเนี่ยรู้ตั้งแต่ก่อน ว่ามีลงทะเบียนเท่าไหร่ไงแต่พอมาถึงวันจริงเนี่ยโอ้โหคนฮือฮาฮะ เพราะว่าคนอีกเยอะมาก นะ มาพร้อมๆกันช่วงเช้าก่อนจะเข้าห้องสอบ
ค่ะ
นะ อยากจะเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ถือได้ว่าหัวกะทิ
อืม
นะ ทุกคนผู้ปกครองก็อยากให้ลูกหลานได้เรียนโรงเรียนที่ มีความเป็นเลิศอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะที่เอื้อ ต่อการ เก็บความรู้เพื่อแข่งขันต่อในระดับถัดไปไง
ค่ะ
สมัครกันเข้ามาแล้วมาสอบแข่งขันกันโอ้โหดูสิฮะ หนาแน่นมาก
ค่ะ
นะฮะ บรรยากาศเมื่อเช้านะฮะที่เมืองทองธานีนะ แล้วนี่ครับ นี่คือบรรยากาศที่นักเรียนผู้ปกครองนะและก็สมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นะมาคอยอำนวยความสะดวกนะช่วยกันบอกทางนะห้องสอบตรงไหนอะไรยังไงรวมถึงบางคนจะฝากของนะ แล้วก็ช่วงที่ ออกจากห้องสอบทีนี้ นะนี่คือคลิปตอนที่เด็กๆออกจากห้องสอบกันนะ มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตา และความสนุกสนาน
โอ้โฮจริงๆค่ะ
นี่ยังไม่ได้ประกาศผลนะ
เพิ่งสอบเสร็จ
แต่บางคนก็รู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว ว่าเจออย่างนี้ปุ๊บโอ้โหกูจะได้ไหมเนี่ย ใช่ไหมแต่บางคนที่คิดว่าได้นะก็อย่าเพิ่งมั่นใจนะเพราะว่าอัตราการแข่งขันสูงมากฮะ
เขารับแค่1,000กว่าคน รับแค่ 1,300
เปิดรับ 1,520 คน
แต่สอบ 13,000
13,361 สอบอะ
โอ้โฮ
โอ้โห
แปลว่าคนที่ได้ก็คือหัวกะทิจริงๆเน้นๆเลย
นะ นี่เนี่ย นี่คือสภาพจุดรอนะ
สอบที่ Impact เลยนะ
โอ้ เหมือนสอบจองหวนนะอันนี้สูงสุดในรอบ17 ปีอะ
โอ้โฮ
สถิตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล นะวันนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ครับวันนี้มาให้กำลังใจกับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มาดูความเรียบร้อยของการสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษาซึ่งภาพรวมที่ผมเองได้มีโอกาสได้ รับฟังจากทางผู้จัดสอบแล้วก็เดินตรวจเยี่ยมด้วยตัวเองนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูสถานที่จริงปีนี้เป็นด้วยความเรียบร้อยดีทุกประการนะครับ
แต่ในคือการสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาหรือเปล่าที่การกระจายการศึกษาให้ความสำคัญยังไม่ทั่วถึงทุกภูมิภาคเนี่ยครับ
ก็อย่างนี้ครับผมเชื่ออย่างนะว่าวันนี้ การศึกษาคุณภาพของเด็กที่แต่ละที่ที่สพฐเองนะฮะหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการเองได้จัดการการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอโรงเรียนต่างๆที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามาตรฐานเนี่ยนะฮะในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยถ้าเทียบตัวเลขกันนะฮะก็ยังเชื่อว่าทุกโรงเรียนที่กระจายอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพได้ความเหลื่อมล้ำที่พูดถึงในลักษณะนี้ว่ากลายเป็นว่าตัวเลขที่คนมาสอบเตรียมอุดมสะท้อนถึงความไม่เชื่อมั่นโรงเรียนอื่นไหมผมคิดว่ามันไม่ได้สะท้อนในลักษณะนั้น ครับ
อันนี้คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษานะครับ แต่ทีนี้ถ้าดูสิฮะนี่คือในห้องสอบนะ
ค่ะ
แล้วไม่สามารถเข้าไปเก็บบรรยากาศได้ไงนะมีแต่ภาพที่มีการเผยแพร่กันออกมานะ ดูการสอบสิฮะท่านผู้ชมฮะ คือที่ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยที่บอกว่ามันสะท้อนความไม่เชื่อมั่นในโรงเรียนอื่นไหมนะคือท่านตอบในฐานะรัฐมนตรีไง แต่ถ้าถามผู้ปกครองหรือถามคนในสังคมยอมรับเถอะครับ ความรู้สึกไม่เชื่อมั่นหรือความรู้สึกว่าโรงเรียนนั้นเก่งกว่าโรงเรียนนี้ ถ้าลูกเรียนโรงเรียนนี้จะมีโอกาสมากกว่าโรงเรียนโน้น มีอยู่แล้ว
อืมมันมีอยู่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรอก
ค่ะ
ประเทศอื่นในโลกแม้กระทั่งสหรัฐก็มีไม่งั้นเขาจะจัดอันดับโรงเรียนกันทำไม
ใช่
ใช่ไหมแต่ประเด็นคือ โรงเรียนอื่นๆที่ มีคุณภาพตามมาตรฐานเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรฐานจริงๆนะพวกหัวกะทิเขาอยากจะมาสอบให้ได้มันก็มีทางเลือกให้แข่งขันกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่แปลกฮะที่มีการแข่งขันนะแต่โรงเรียนอื่นๆในบ้านเราช่วงหลัง ก็ต้องยอมรับว่าเราก็เห็นว่ามีเด็กเก่งมีเด็กที่ประสบความสำเร็จก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าพลาดจากเตรียมอุดมเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าชีวิตไร้อนาคต
่ ค่ะ
นะไม่งั้นก็จะเป็นการกดดันทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองอะไรไปนะ แล้วทีนี้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปีนี้ นะที่มีคนสมัครเยอะๆเนี่ย ข้อมูลจากแฟนเพจสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ เปิดเผยว่าปีนี้ทุบสถิติ
อืม
ยอดสมัครสอบสูงสุดในรอบ17 ปี
ค่ะ
อันนี้จากเพจผู้ปกครองเลยนะ
อืม
13,000 กว่าคนเนี่ย สมัครกันล้นหลามนะแล้วทำไมเขาถึงสมัครกันเยอะนะเหตุผลหนึ่งนอกจาก โรงเรียนนี้มาตรฐานทางวิชาการแล้วก็ สถิติเนี่ย นักเรียนประสบความสำเร็จสูงเนี่ย มีแผนการเรียนหลากหลาย
อืม แล้วแต่ความถนัดน้อง ๆ เลยนะคะ
วิทย์คณิต ภาษาคณิต
เออ
ภาษาจีน
ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษาเกาหลีภาษาสเปน
หลากหลายจริง ๆ พี่หนุ่ม
หลากหลายเพราะฉะนั้นคนก็เลือกสอบเลือกสมัคร
อืม ค่ะ
นะแต่ยอดรวมเนี่ย 13,000 คนเยอะที่สุดที่สมัครก็คือวิทย์คณิต
อืมเกือบ 10,000
เพราะวิทย์คณิตเนี่ยไปได้หมดสายวิทย์
ค่ะ
นะอันนี้คือตัวเลขปีนี้ฮะสูงสุดในรอบ17 ปีนะ แล้วก็ในแฟนเพจ นะศูนย์สารนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐานฮะ ศึกษาธิการสอบพร้อมสพฐ.ตรวจเยี่ยมสนามสอบ เตรียมอุดมนักเรียนนับหมื่น เข้าสอบแข่งขันสูงสุดข้อมูลในนี้บอกว่าในรอบ15 ปี นะเพราะฉะนั้นสูงสุดในรอบ10 กว่าปี
เออ หลายสิบปี
นะอันนี้คือสนามใหญ่ที่เพิ่งเปิดสนามแรกไง
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนี้ก็อีกหลายโรงเรียน
อืม
ใช่ไหม แล้วก็การเดินทางก็แน่นอนก็รถติดเมื่อเช้า
ค่ะ